เทยทายบอลมาแล้วจ้า วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม คืนนี้นะ คืนนี้เธอยกมา สี่ คู่ คัดคู่สูงมาให้ทุกคน ทั้ง สี่ คู่เนี่ยอยากเอ่อยกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะจ๊ะ คู่แรกเป็นคู่ของ เอช เจ เค เฮลซิงกิกับวิกตอเรียพาลเซนนะ คู่นี้เตะกันตอน สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาที หรือว่าประมาณ ห้าทุ่มนั่นเอง คู่ที่สองเป็นคู่ของมาคาบี้ไฮฟากับโอลิมเปียกอสนะ คู่นี้เตะกันตอนเที่ยงคืน คู่ที่สามเป็นคู่ของดินาโมเคียฟแล้วก็เฟเนบาเซ่นะ คู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่ง คู่สุดท้ายเป็นคู่ของเฟเรนวารอซี่แล้วก็สโลวานบราดิสลาวานะ คู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งเช่นกันจ้า มาดูกันว่าทำไมสูงนะ เราคิดว่าสี่คู่นี้สูงแน่นอนสำหรับคืนนี้ คู่แรก มาดูคู่แรกเลย คู่แรกเป็นคู่ของ เอช เจ เค เฮลซิงกิ แล้วก็วิกตอเรียพาลเซนนะ คู่นี้ในเกมรอบคัดเลือกสองนัดแรก เอช เจ เค เฮลซิงกิ เปิดสนามเตรียมรับการมาเยือนของทีมวิกตอเรียพาลเซน โดยเจ้าบ้าน เอช เจ เค เฮลซิงกิอาจจะยังคงไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นักนะในซีซั่นนี้ แต่ทว่าภาพรวมของผลงานก็ยังเป็นที่น่าพอใจ รวมไปถึงเกมเย้าของทีมทางฝั่งวิกตอเรียพาลเซนภายใต้การนำทีมของมิคาบีเล็ก เป็นซีซั่นที่เอาจริงเอาจังและมีการ pre-season ที่ยาวนาน เพราะสืบเนื่องจากทีมเองมีการเปลี่ยนถ่ายเยอะในช่วงที่ผ่านมานะ แม้ว่าผลงานในเกมอุ่นเครื่องของทีมตลอด สอง เกมหลังสุดจะเป็นการไม่ชนะก็ตามที แต่ดูแล้วเกมนี้คืนนี้นะ เอช เจ เค เฮลซิงกินะ คุณภาพการเฝ้าบ้านของทีมยังคงไปได้สวยอยู่ แม้ว่าวิกตอเรียพันเซ่นเนี่ยมาตรฐานทีมจะยังดูเหนือกว่าแต่ยกแรกนี้ น่ารุ้นเสมอกันไปซะมากกว่านะ เราคิดว่าสองคู่เอ่อคู่นี้สำหรับคืนนี้เนี่ยมีสกอร์อยู่แล้ว แต่แต้มออกมาน่าจะแบบแบบแบบแนวโน้มไปทางเสมอกันนะ ทุกคนอาจจะแบบ หนึ่งหนึ่ง สองสอง อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ แต่เราคิดว่ามีขั้นต่ำอยู่แล้ว สอง ลูก ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูก เราเชียร์สูงเพราะว่าเราอยากลุ้นสูงนั่นเองทุกคน เราคิดว่าน่าจะมีเกิน สอง ลูกแน่ๆสำหรับคู่นี้นะ ลองตามดูนะทุกคน คู่ที่สองมัคคาบี้ไฮฟา แล้วก็โอลิมเปียกอส คู่นี้เจอคืนนี้เจอกัน เกมในรอบคัดเลือกรอบที่สองนัดแรก มัคคาบี้ไฮฟา ก็เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมโอลิมเปียกอสนะ โดยเจ้าบ้านมัคคาบี้ไฮฟาเนี่ย ภายใต้การนำทีมของบารักบาคา มาตรฐานผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมาก็ยังคงไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นักนะ เกมที่แล้วเนี่ยเป็นการแพ้มาต่อฮาโปเอลเบียเซวาในเกมซูเปอร์คัพ มาทำให้ตลอด สาม เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็ยังคงเป็นการแพ้มาทั้งหมด สาม เกมหลังคือแพ้หมดเลย ทางฝั่งโอลิมปิกอสนะ ภายใต้การนำทีมของเปโดรมาติน พาทีมทำผลงานในช่วงปรีซีซั่นไม่ได้อ่าได้ไม่ปัง ซึ่งผลงานในเกมที่แล้วของพวกเขาก็ต้องบอกว่าแพ้มาต่อ อาริส เอฟ ซี ซึ่งทำให้ตลอด หก เกมหลังสุด ชนะมาได้แค่หนเดียวเท่านั้นนะ ดูแล้วเกมนี้เนี่ยคืนนี้มาคาบี้ไฮฟาเนี่ยจุดขายของทีมก็ยังคงเป็นเกมเย้าอยู่ แต่ถ้าว่ามาตรฐานของกรดนักเตะแล้วก็ยัง เป็นโอลิมเปียกอส ที่ยังมีทรงดีกว่านะ ในความรู้สึกเรา ดังนั้นการจะเลือกผู้ชนะจริงก็ต้องเป็นแบบ สำหรับเราก็คิดว่าน่าจะเป็นโอลิมเปียกอส คืนนี้คิดว่าน่าจะมีสกอร์อยู่แล้วนะ ขั้นต่ำก็สองลูกแหละ ในเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูก เราเชียร์สูงนะจ๊ะ ไปลุ้นลูกที่สามกัน เราคิดว่าน่าจะมีลูกที่สามอยู่แล้วสำหรับคู่นี้นะ คู่ที่สาม เป็นคู่ของ ดินาโมเคียฟกับ เฟเนบาเซ่โดยเจ้าบ้านเนี่ยคือ ดินาโมเคียฟนะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือน ทีมเฟเนบาเซ่ ภายใต้การนำทีมของมีเซียลูเซสคู มาตรฐานในภาพรวมของเกมปรีซีซั่นของของทีมก็ยังคงอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะ แม้ว่าผลงาน สอง เกมหลังสุดจะเป็นการแพ้มาทั้งหมดก็ตามที ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเฟเนบาเซ่ของกุนซือใหม่จอร์จเซยูซุสนะ ที่เอาจริงกับซีซั่นใหม่ แน่นอนเพราะเพิ่งจะเข้ามารับงานนะรับตำแหน่ง ดังนั้นการ ดันเกมปรีซีซั่นของทีมก็ยังคงเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะ เพราะตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาทีมเยือนเนี่ย เป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมด ดูแล้วเกมนี้เนี่ย ดินาโมเคียฟมาตรฐานของทีมไม่ได้เป็นรองมากอยู่แล้ว บวกกับความเป็นเจ้าถิ่นด้วย ดังนั้นเกมยกแรกน่าจะลุ้น ลุ้นได้ พอได้ลุ้น สำหรับคู่นี้เราคิดว่ามีสกอร์อยู่แล้วเช่นกันนะ น่าจะแบบขั้นต่ำสามลูกนะ ในเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูกเล่นสูงไปเลยจ้า คู่สุดท้ายเป็นคู่ของ เฟเรนซ์วารอสกับสโลวานบราติสลาวานะ เฟเรนวารอซี่เนี่ยเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมสโลวานบราติสลาวานะ โดยเจ้าบ้านเนี่ย เฟเรนวารอซี่เนี่ยภายใต้การนำทีมของสตานิสลาฟเชียเซซอฟนะ มาตรฐานของผลงานก็ยังคงเป็นที่น่าพอใจ เกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะโทบอลคอสตาเนเข้ารอบมาได้ ทำให้ผลงานตลอด ห้า เกมหลังสุดกับทุกรายการยังคงไม่แพ้ใครเลย ทางฝั่งสโลวานบราติสลาวานะของกุนซือวลาดิมีร์ไวผ่าน ผ่านทีมอย่างดินาโมบาตูมีมาได้ในเกมที่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามมาตรฐานของผลงานในช่วงหลังก็ยังคงไม่นิ่งเท่าไหร่สำหรับทีมเยือนนะ ดูแล้วเกมนี้เนี่ย เจ้าบ้านเฟเรนวารอซี่เนี่ย น่าจะ ลุยได้นะ มาตรฐานในการเฝ้าบ้านและศักยภาพก็ยังคงดูดีกว่า เราเชียร์สูงในสำหรับคู่นี้เพราะว่าในเว็บเปิดมาที่แค่ สองจุดห้า ลูกเราคิดว่ามีขั้นต่ำสามลูกแน่ๆ ไปตามกันเลยจ้าสรุปให้ดูนะ ทั้ง สี่ คู่ เอช เจ เค เฮลซิงกิกับวิกตอเรียพาเซนเนี่ย เว็บเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูกนะจ๊ะ สูงไปเลย มาคาบี้ไฮฟากับโอลิมเปียกอสเนี่ย เว็บเปิดมาที่สอง สองถึงสองจุดห้า ลูกเช่นกันนะ สูงไปเลยจ้า คู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่ของดินาโมเคียฟแล้วก็เฟเนบราเซ่นะ เว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูก สูงตามกันไป คู่ที่สุดท้ายเนี่ยเฟเรวารอซี่นะกับสโลวาบาติสลาวานะ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูก สูงไปเลยจ้า เชียร์สูงทั้งสี่คู่นะทุกคน เราคิดว่าสูงอยู่แล้วสี่คู่นี้พรุ่งนี้มาดูกันว่าคู่ไหนเข้าบ้างคู่ไหนไม่เข้า ใครยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณกับสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย